หนึ่งทางลัดที่มันทำให้คุณทำอาหารได้รวดเร็วที่สุดนะคะ วันนี้หนึ่งข้อเท่านั้นเลยคือการตัดสินใจ พี่นุ่นก็ใช้คำคำนี้ในการตัดสินใจในการที่จะเริ่มลงมือในการฝึกทำอาหารเพื่ออะไรตอนนั้นเป้าหมายของพี่นุ่นนะคะ คือเพื่อจะทำให้คุณแม่ทานในตอนท่านมีอายุมากแล้ว และท่านทำไม่ไหวแล้ว เพราะจริงๆท่านเป็นคนทำอาหารทานเองค่ะ แล้วเขาก็ทำและเลี้ยงดูเรามาตั้งแต่เล็ก อันนี้พี่นุ่นก็เรียกว่าเป็นแรงบันดาลใจในการเริ่มต้นในการทำอาหารนะคะ แล้วก็เอาใช้มาจนถึงปัจจุบันว่าทุกวันนี้พี่นุ่นก็ยังทำอาหารให้ คนไข้ทานที่เขามีปัญหาในเรื่องของสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันหรือไขมันสูง พี่นุ่นก็ใช้ ความสามารถหรือความรู้ที่มีในตรงนี้ที่เราทั้งลงมือปฏิบัติจริง ทำจริง ดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ แล้วก็ศึกษาเพื่อเพิ่มความรู้ให้เรามีมีความรู้มากขึ้นในการที่อยากแบ่งปันให้กับคนอื่น หรือดูแลคนอื่นเพิ่มมากขึ้นนะคะ และถ้าใครนะคะ ถ้าเริ่มมีความคิดและอยากจะเริ่มลงมือทำอาหารง่ายๆเลยค่ะ ข้อเดียวเท่านั้นนะคะ คือการตัดสินใจลงมือทำเลยนะคะ แล้วถ้าเราอยากมีกำลังหรือมีพลังมากขึ้น หาแรงบันดาลใจสักข้อหนึ่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการดูแลคนที่เรารักที่บ้าน ครอบครัว คุณพ่อคุณแม่ หรือสามีหรือลูกก็ตามนะคะ จะทำให้คุณมีพลัง คุณได้เริ่มทำสิ่งสิ่งนั้นแน่นอนนะคะ แล้วพี่นุ่นเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่อยากเริ่มทำอาหารทานเองดูแลสุขภาพตัวเองคนในครอบครัวหรือแม้กระทั่งในการดูแลแบ่งปันช่วยเหลือให้กับคนรอบข้างของเรา ที่เขามีปัญหาเรื่องสุขภาพการกินนะคะ หรืออยากได้ความรู้ดีๆ เราก็แบ่งปันของออกไปได้อีกนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ทักเข้ามาใน inbox ได้เลยแล้วพี่นุ่นพร้อมที่จะตอบและแนะนำกับทุกคนได้ทุกๆคำถามอย่างแน่นอนนะคะ และติดตามกันนะที่กินแบบนี้ก็หายป่วยได้ by ครูนุ่นนะคะ พี่นุ่นรับประกันได้ว่าคุณจะชีวิตเปลี่ยนแค่คำคำเดียว เชื่อพี่นุ่นเถอะนะคะ ลงมือทำกันนะคะ ตัดสินใจได้เลยในวันนี้พรุ่งนี้ดีขึ้นแน่นอน วันนี้พี่นุ่นไปก่อน บาย